ก่อนเรียนนะคะก็คือชมเนี่ยได้สร้าง Facebook Fanpage ของตัวเองเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าทำ cover page ไม่เป็นเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องเลือกรูปโปรไฟล์แบบไหน โพสต์ขายแบบรัวๆนะคะ แต่อะไรรู้ไหมคะ ไม่มียอดขายเลย ขายไม่ได้เลยนะ สิ่งที่ได้จากการเรียนนะคะคอร์ส Premium Fanpage Shortcut ของพี่ไอชานะคะทำให้ชมเนี่ยได้เรียนรู้ว่าในแฟนเพจของชมจะต้องคุมโทนสีนะคะ มีฟอนต์ประจำตัวเนาะแล้วก็ได้เลือกรูปโปรไฟล์ที่ถูกต้องนะคะ ได้ทำ cover page แบบพรีเมียมด้วยตัวเองนะคะ คือแบบดีมากเลย แล้วก็รู้ทำให้ได้รู้นะคะ หลักการโพสต์ขายของที่ถูกต้องทำตามวิธีที่พี่ไอชาบอกทุกขั้นตอนทำให้เพิ่มยอดขายได้ค่ะ ความประทับใจนะคะในคอร์สนี้นะคะ นั่นก็คือเนื้อหาแน่นมากนะคะ เท่าที่ชมเคยเรียนมาเนี่ยไม่เคยเจอใครให้ข้อมูลแน่นขนาดนี้มาก่อนถือว่าคุ้มราคาแบบสุดๆเลย และที่สำคัญคือตอนเรียนสดนะคะพี่ไอชาตอบคำถามนักเรียนทุกคนเลยนะแล้วก็อธิบายยกตัวอย่างแบบให้ดูสดๆตรงนั้นเลย ขอบอกเลยว่าพี่ไอชาเป็นโค้ชที่ทุ่มเทเอาใจใส่ให้นักเรียนเกินร้อยค่ะ สิ่งที่อยากบอกกับคุณทุกคนนะคะ คือถึงแม้ว่าในคอร์สเนี่ยจะมีการบ้านเยอะมากนะ แต่ถ้าคุณได้ลงมือทำและทำแบบลงมือทำการบ้านตามที่พี่ไอชาบอกนะคะ แล้วถ้ามันติดมันมีปัญหาเนี่ยสามารถถามพี่ไอชาได้ทันทีเลย พี่ไอชาพร้อมให้คำอธิบายสอนทุกอย่างจนกว่าคุณจะทำได้โค้ชน่ารักน่ารักเอาใจใส่นักเรียนแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ หาได้ที่นี่ที่เดียว ถ้าคุณไม่เชื่อลองลงเรียนดู แล้วคุณจะหลงรักพี่ไอชาอย่างสุดหัวใจค่ะ